สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาสัมผัสกับ The New MU-X นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันเลยครับกับ The New MU-X Press TRiP ทริปนี้ครับเราขึ้นเหนือกันครับมาถึงลำปางและก็เชียงใหม่ครับ
สำหรับ The New MU-X รุ่นใหม่นี้นะครับสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนั่นก็คือสีใหม่นั่นเองนะครับหรือว่าสีน้ำเงิน Glacier Blue Mica นะครับสีนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับเวลาขับรถโดนแสงแดดต่างๆ ตกกระทบเนี่ยจะเห็นประกายของเมทัลลิกออกมาได้อย่างเด่นชัดแล้วก็สวยงามครับสำหรับรถรุ่นใหม่นี้นะฮะตัวกระจังหน้าเองเนี่ยก็เป็นวัสดุใหม่นะฮะเรียกว่าวัสดุ Black Chrome นะครับบริเวณกระจังหน้า หากเราเดินไปทางด้านข้างรถนะครับจะเห็นว่าล้อแม็กซ์ขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นล้อแม็กซ์ดีไซน์ใหม่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นDynamic Rotor Blade โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวภายในเองนะฮะแล้วก็ออกแบบโทนห้องโดยสารใหม่นะครับเป็น Macchiato Brown นะครับจะเป็นสีน้ำตาลที่ดูนวลขึ้น ดูเข้มขึ้นดูสุขุมขึ้น และที่สำคัญก็แน่นอนฮะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย ADAS เหมือนเช่นเคย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะก็คือตัวจุดเปลี่ยนหลักๆนะครับของตัว The New MU-X รุ่นใหม่นี้ครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจรถรุ่นไหนนะครับ เราก็มีThe New MU-X นะครับตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้าสามารถเลือกสรรได้นะครับ ทั้ง 4x4 1.9 3.0 และระบบความปลอดภัยแบบ ADAS ครับ